หนูก็เป็นเด็กเสิร์ฟมาก่อนเข้าใจป่ะ คือเราก็แค่มีความรู้สึกว่าเราไม่รู้ เออเราก็เลยถามว่า เอ้าทำไมเขาให้กินแบบนี้เหรอทำไมไม่มีจานกับช้อน มาตรการใหม่ค่ะช้อนใครช้อนมันเอามาเอง พี่นิด อันนี้ได้ป่ะพี่นิด อันนี้ได้นะพี่นิดอันนี้ได้นะป้องกันโควิดได้เยอะเลยนะพี่นิดพกจานกับช้อนมาที่บ้าน แก้วน้ำด้วย feel เหมือนไปเนี่ยเหมือนไปโรงเรียนอะ ไปโรงเรียนที่เขาให้พกช้อนนะจำได้ไหมตอนเด็กๆอะครูให้พกช้อนคนละคันอะโอ้โหเหี้ยช้อนนี่คือปัญหาโลกแตกมากช้อนหายข้าวไม่ได้กินอะ ทันไหม
มัน
เป็นพี่พี่ก็ถามใช่หนูก็ต้องถามมันเนาะหนูก็ต้องถามนิดนึงว่าเออ มันมันกินแบบนี้เหรอคะทำไมไม่มีจานกับช้อนเสิร์ฟมาให้แบบเงี้ยลูกค้าเออแบบขอไปแล้วเขาก็ยังเขาก็แบบ เออช่างมันเถอะช่างมันเถอะไม่เป็นไรช่างมันเถอะ ประมาณสามชั่วโมงค่ะถึงที่หมาย สามชั่วโมงถึงค่ะสามชั่วโมงหอด ต่อไปนี้เดี๋ยวหนูจะไปหนูไปถึงปั๊บหนูจะไปแวะก่อนเลยค่ะ แวะซื้อจานช้อนแก้ว ช้อนส้อม ตะเกียบเอาให้ครบ ทิชชู่ด้วยพกเองหมด นี่ถ้ากางโต๊ะกินเองได้กางเลย ที่หลังพกช้อนไปด้วยเออหนูต้องพกเองนะหนูจะพกเองหนูจะพกเอง หนูหนูไม่สูญหรอก หนูไม่สูญหรอกวันนี้ เสื้อสีชมพูต้องมาแล้วเออสั่งกันไว้หรือยังคะ เราได้เอามาไหมสีชมพู
ใช่สิผมก็ต้องไปซื้อใช่ไหม
เออต้องไปซื้อตอนนี้ต้องอยู่ห่างๆกันค่ะพกเอง feel แบบว่าแบบ กางโต๊ะอะโต๊ะพับเก็บอะโต๊ะพับอะเนาะไปถึงปุ๊บเออสั่งสั่งอาหาร <laughs> นึกภาพนะไปถึงปุ๊บสั่งอาหารหน่อยค่ะปั๊บกางโต๊ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาผ้ารองโต๊ะจานช้อนส้อมอะไรมาเองหมดเลยอย่างเงี้ย
อืม
พนักงานงงไหมพี่ว่าน้ำเปล่าอะไรก็ไป <laughs> พนักงานคือจะแบบ อย่างวะ พกเองทุกอย่าง พกไปเองทิชชู่จานช้อนส้อมอะไรทุกอย่างไปเองหมด ตอนนี้ก็มีค่ะช้อนหายไม่ได้กินโอ้เนาะย้อนไปสมัยเมื่อประมาณตอนเราเด็กๆเนาะประมาณสักยี่สิบปีที่แล้วนะสิบยี่สิบปีที่แล้วนะ ไปโรงเรียนครูแจกช้อนคนละคันโอ้โหรักษาช้อนยิ่งกว่าชีวิต ช้อนห้ามหายช้อนหายไม่ได้กินข้าว ไม่หรอกไม่โกรธหรอกค่ะเท่านี้แหละหนึ่งอะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตขนาดนั้นคนทำเรื่องกับหนึ่งใหญ่กว่านี้หนึ่งยังไม่ อาฆาตบาดหมางขนาดนั้นเลย ถือว่าเป็นเรื่องขำขันเป็นสีสันในวันนี้แล้วกัน ถือว่าเป็นเรื่องขำขันเป็นสีสันในวันนี้แล้วกัน คือจังเลยเป็นคือหมาเนาะฟันหนูเนาะฟันคือหมาแหมมันมีแควเอ้ยมีอันนี้แหมเขี้ยว อ๋อ เห็นว่าเนี่ยสองขางคือคือหมาแหม ปลอดภัยจากโควิดดีค่ะ ช่วงนี้เน้นปลอดภัยก่อน สั่งแล้วบอกเลยเสิร์ฟมาเสิร์ฟที่รถกินในรถพิการละวีได้เหรอ กินในรถเลยติ เสิร์ฟในรถค่ะลูกกเสิร์ฟในรถค่ะ
อืม
ป้องกันโควิดค่ะ ต้องใส่แมสกินข้าวด้วย จำได้ไหมร้านนั้นอะ
อืม
เอ้ยไม่ใช่วันนั้นที่ที่เรามาใต้อะนะ
อืม
ลูกค้าบอกใส่แมสด้วยค่ะกินข้าวอยู่ให้ให้ใส่แมส
<laughs>
ใส่แมสแล้วก็กินข้าว ตักข้าวกิน เมื่อคืนหนูฝันดีมาก หนูฝันดี หนูฝันเห็นพญานาคเยอะมากเป็นพญานาคตัวเล็กๆเยอะมากเลยค่ะหลายสีมากฝันเห็นปู่เออฝันเห็นพญานาคตัวเล็กเยอะมากมีหลายสีสีเขียวสีแดงสีม่วงสีฟ้าสีขาวสี ส้มสีชมพูสีน้ำเงินโอ้โหหลายสีมาก หนูฝัน หนูฝันเห็นพญานาคหนูฝันเอ่อคืนก่อนหนูฝันเห็นงูค่ะ เมื่อคืนเมื่อเมื่อคืนก่อนหนูฝันเห็นงูแล้วพอมา เมื่อคืนนี้หนูฝันเห็นพญานาคโตน้อยๆหลายฝันคือฝันหมาค่ะเบื้องอีหลี มัน <laughs> คือหมาอีหลีลูกค้าเบื้องแม่ นี่ เห็นว่านี่มันมีเขียวเนี่ยมันมีเขียวสองข้างคือคือจังฟันหมาแม่ นั่น ฟันหมายังไม่เท่าไหร่ถ้าเกิดว่ามีคนมาบอกว่านั่นฟันหรือเล็บตีนหมาอันนี้เจ็บค่ะอันนี้เจ็บเลย คือแขวหมาอีหลีเบิ้งคือแขวหมา มีเคียวน่ะ เบิ้งเนี่ยมีเคียว สองอย่างสองอัน ใต้ต้นไม้เขาเยอะมากเลยเนาะป่าป่ายางนะส่วนใหญ่สวนยาง
ใช่สัญญา
ต้นไม้เขาเยอะ วันนี้ต้องฟาดสามตัวแตกค่ะพี่นิพาพร สงกรานต์ไปเที่ยวไหนสงโอสงกรานต์หนูลงมาหาอาจารย์ค่ะอาจจะไปวัดเจดีย์ไปส่งน้ำตะไคร่ไม่รู้ว่าเขาเปิดให้ส่งน้ำไหมนะคะ ไปอาจจะไปส่งน้ำตะไคร่วัดเจดีย์แล้วก็อาจจะไปไหว้แวะไปไหว้ เอ่อหลุมทั่วเที่ยงนะคะ รอบนี้มานานค่ะก็เลยน่าจะได้ไปเที่ยวหลายที่อยู่ นี่แควอะแควมันบ่แม่นเคียวแหมมันคืออันอีหยังอะมันเป็นฟันแหลมๆอะมันคือหมาแหม ย่ำกัดผัวผัวเจ็บกระดอ เบิง มาลองกัดเนี่ย สิกัดให้เบิง เอาสิกัดให้แล้วเบิง
<laughs> เจ็บอ่ะเออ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 
เจ็บบ่
เจ็บ
เจ็บผัวบอกว่าเจ็บค่ะ คืนหนึ่งอะฝันฝันอุ้ยหนูฝันแล้วว่าจะว่าหนูจังไรได้ไหมอะ หนูเล่าเล่าได้ไหม หนูเล่าได้ไหมอะให้หนูเล่าไหมถ้าให้หนูเล่ากดหนึ่งมา ลูกค้าคะใครอยากเข้ากลุ่มยี่กี่ลูกค้าจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดนะคะยี่กี่เว็บพารวยนะหนึ่งจะเริ่มวางคืนนี้อุ้ยใส่ใส่แหวนปู่ จะเล่า เมื่อคืนฝัน ฝันเห็นพญานาค ฝันว่าเปิดประตูมาปั๊บออกจากห้องห้องหนึ่งมาเห็นพญานาคอยู่บนต้นไม้สองฝั่งหูหลายสีมากตัวเล็กๆแบบตัวเล็กๆเยอะอยู่เยอะมาก แวมไพร์ว่าซั่นแวมไพร์ผีดิบว่าข่อยเป็นผีดิบติ หน้าข่อยคือผีแม่นบ่แม่นค่ะ งูเอ่อพญานาคเยอะมากอยู่ที่ต้นไม้เยอะมากหลายสีเยอะมากแล้วก็โอ้โห อย่าลืมตาพานบุญไปแน่นอนค่ะรอบนี้ต้องไปหาตาพานบุญเสร็จหนึ่งก็โอ้โหเยอะมากทำไมเยอะขนาดนี้ดูแล้วตกใจเอ๊ะทำไมพญานาคขึ้นหลายแท้ หลายกระดออยู่บนต้นไม้แหมอู้ซ้ายขวา คือแบบ กำลังนึกความฝันอยู่ พอพอฝันเสร็จใช่ไหม เหมือนหนึ่งไปทำอะไรสักอย่างนี่แหละก็ตื่น ตื่นปั๊บ ตื่นขึ้นมาแป๊บหนึ่ง ก็ฝันต่อ